Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เวรกรรมมีจริง ป้อม ป๊อก ประยุทธ์ เสื่อม เนวิน เสี่ยหนู จ้องเสียบแทน โลกอึมครึม กลิ่นอายสงครามโชยแรงขึ้นทุกขณะ พญาหมีขาวรัสเซียกรีธาทัพล้อมกรอบ รอขย้ำกวางน้อยยูเครน สัญญาณอันตรายขึ้นขีดแดง นานาชาติเรียกทูตประจำกรุงเคียฟ กลับประเทศด่วน เตือนพลเมืองของตัวเองให้รีบเผ่นหนีลูกหลงตามฟอร์มสหรัฐอเมริกา เร่งชนวน แสดงตัวเป็นพี่เบิ้ม ถือหางยูเครน เดินหมากผ่านองค์การโลกบาล นาโต โดยมีอังกฤษ ฝรั่งเศสเป็นลูกแถว ตั้งท่าพร้อมติดดาบประจันบาน วัดใจกับอาการนิ่งๆ สไตล์โหดสัตว์รัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เตือนนิ่มๆ ถ้าปะทะกองทัพหมีขาวอาจตกอยู่ในสภาพโดนรุมแต่อย่าลืมทุกฝ่ายมีอาวุธหนักคือขีปนาวุธ นิวเคลียร์ เปิดฉากฟัดกันเมื่อไหร่ สงครามมหาปลัยมีหวังบรรลัยกันทั้งโลกแน่ สงครามโลกประชันสงครามโรค ความวัวมหาวิกฤต โรคระบาด โควิด สิบเก้า ไม่ทันซา ความควายศึกรัสเซียยูเครน โผล่ขึ้นมาซ้ำวิบากกรรมของมวลมนุษยชาติ ให้หนักหนาสาหัสไปกันใหญ่ นั่นก็ไม่ต้องพูดถึงประชาชนคนไทยในสภาพผู้นำรัฐบาลเป็ดง่อย บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำลังเผชิญสงครามการเมืองภายนอก ปะทะกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน เปิดศึกอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติ ด่ากินฟรี แบบสองวันสองคืน ย้ำแผล เชิงบริหาร แพงจนพังทั้งแผ่นดิน ตามสภาพการนายกมีอำนาจแต่บริหารไม่ได้ ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์ที่ผู้นำทหารเฒ่าต้องเจอภาวะสงครามเย็นภายในพรรคร่วมรัฐบาล โดนบีบไข่หน้าดำหน้าเขียว แทบไม่เหลือสภาพ บิ๊กตู่ ผู้นำขุมอำนาจสามปอที่เคยขลัง ถึงวันที่พลังเสื่อมถอย ด้านหนึ่งก็เผชิญอาการแข็งข้อของทีมกบฏผู้กอง ยุทธการหักเหลี่ยมเฉือนคม กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ที่แหกค่ายพลังประชารัฐ ไปเป็นกองกำลังอิสระ โหวตสวน ป่วนองค์ประชุม ตบหน้าท่านผู้นำขณะที่แนวรบอีกด้านก็เจอกับท่าทีแข็งเมืองของทีมเซาะกราว ภูมิใจไทย แสดงบทแข็งขืนถึงขั้นบอยคอต ยกทีมเจ็ดรัฐมนตรีของพรรคร่อนใบลาไม่สังฆกรรมที่ประชุมครม.เพราะปมปาดหน้าเค้กต่อสัญญาณสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวแต่เดี๋ยวเดียวก็กลับมาจูบปาก เล้าโลม อารมณ์แบบที่มีข่าววงใน ตั้งใจให้หลุดออกมาวงนอกระหว่างถกแกนนำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถึงขั้นออกปากหนูช่วยหน่อยนะผู้นำออกอาการจนแต้มต้องขอร้องให้เสี่ยหนูนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยช่วยดูแลองค์ประชุมสภาล่มแล้วล่มอีกสถานการณ์โคม่ารัฐบาลทำท่าจะไปไม่รอดและก็มาเป็นซีรีส์ต่อด้วยช็อตโชว์ของนายอนุทินงัดโพยสองร้อยหกสิบสสประกาศพร้อมค้ำบัลลังก์ผู้นำลากเรือเหล็กปะผุบุโรทั่งจนถึงฝั่งครบเทอมสี่ปีว่ากันตามนี้เสี่ยหนูผงาดเป็นเสาหลักค้ำยันรัฐบาลแทนผู้กองนัดถ้าไม่บังเอิญว่าบิ๊กตู่ก็เป็นมวยเหมือนกันรีบบอกปัดจำไม่ได้ว่าพูดประโยคหนูช่วยหน่อยนะตอนไหนเพราะพูดกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคตามหลักการขอให้ช่วยกันควบคุมองค์ประชุมโป๊ะแตกมีคนตีขลุมชิงเหลี่ยมตีกินแต่ที่แน่ๆมันสะท้อนความพยายามกระโดดขี่คอท่านผู้นำจังหวะขุมอำนาจสามปอสุดขุมพลังสองนอชิงเสียบแทนแผนซ่องสุมกำลังอย่างที่สำแดงเดชโชศักดาดูสามสสอีสานทีมกบฏผู้กองนัดเข้าสังกัดทีมเซาะกราวแทนที่จะไปกับพรรคเศรษฐกิจไทยหน้าตักหนาถึงขั้นเกทับผู้กองนัดได้แม้แต่นายห้างดูไบอดีตนายกทักษิณชินวัตรยังตีค้องร้องเป่าแฉดังๆสสลูกหาบพรรคเพื่อไทยได้รับวัคซีน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบวกเบี้ยเลี้ยงเดือนละ สองแสน จากพรรคร่วมรัฐบาลแปลงกายเป็นงูเห่านั่นหมายถึงกล้วยที่ตุนไว้เต็มตู้เสบียงหลายสิบขบวนรถไฟมันถึงคิวของสองนอใหญ่คับเมืองแล้วครับนายสองนอเนวินเสี่ยหนูน่าจะดูลาดเลาแล้วนี่คือเวลาทองจังหวะของการผงาดและสำหรับทหารเท่าสามปอก็น่าจะได้เรียนรู้คำว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับวาทกรรมคลาสสิกมันจบแล้วครับนายครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรในห้วงอำนาจหลุดลอยสถานการณ์ถึงทางตันวันนั้นก็เป็นตัวละครหน้าเดิมอย่างเนวินอนุทินที่หักเหลี่ยมนายใหญ่พลิกขั้วแตะมือกับทีมสามปอโค่นกระดานทักษิณขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ